อยากจะลอง
สวัสดี
ไม่ใช่ลองดีหรอกลอง
เช้าวันวิสาขบูชา
ความชั่วของตนเองไปลอง
2568 นะครับ ปิด
แล้ว
เสียง
สิ่ง
กำลังฟังคำ
วันว่าง5 ไร่ได้ยังตาย
หลวงพ่อสมภพครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมภพ
หลวงปู่สิงห์ยังตายในชีวิตท่านครับ
โชติปัญโย อ่ะ ครับ วันวิสาขบูชาสำหรับ ปีนี้นะครับ 2568 ก็ตรงกับวันนี้ครับก็คือวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นะครับก็พุทธศาสนิกชนทุกท่านก็ทราบเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับว่าวันสำคัญทางพุทธศาสนาของเรานะครับหนึ่งในวันสำคัญที่สำคัญมากๆเลยก็คือวันวิสาขบูชานะครับก็เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาในเรื่องของอะไรนะครับในเรื่องของการ ตรัสรู้นะครับประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะครับ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ที่เราเรียนวิชาพุทธศาสนากันตั้งแต่สมัย ประถมนะครับ ก็จะพอจะจำได้นะหลายๆคนในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเริ่มลืมไปแล้วนะครับว่า เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ย มีเหตุการณ์ใดบ้างที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับก็จะเป็นวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6นะครับเป็นวันประสูตินะครับ และก็ตรงกับวันตรัสรู้ตรงกับวันปรินิพพานด้วยในวันเดียวกันนะครับพุทธศาสนิกชนที่ อยู่ในธรรมเนี่ยนะครับก็จะ ทำกิจกรรมนะครับในวันนี้อันเป็นกุศลให้ระลึกถึงนะครับพระมหากรุณาธิคุณ ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โปรดในเรื่องของการโปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลายนะครับให้ข้ามพ้น วัฏสงสารนะครับให้รู้จักทุกข์นะครับและให้เราเนี่ยสามารถที่จะจัดการกับทุกข์ได้นะครับ ในทุกๆวันนะครับสุขทุกข์มันเกิดปะปนกันไปนะครับแต่ว่าเราต้องสามารถที่จะ รู้เท่าทันนะครับไม่ว่าจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นะครับไม่ใช่แค่เราจะแสวงหาความสุขอย่างเดียวนะครับเพราะว่าความสุขก็ไม่ยั่งยืนและความทุกข์ก็ไม่ยั่งยืนเมื่อไหร่ที่เจอความทุกข์นะครับเราก็ต้องรู้ว่าทุกข์นั้นเกิดจากสิ่งใดนะครับแล้วก็ต้องทำใจนะครับให้รู้ทุกข์นะครับแล้วก็เหตุแห่งทุกข์คืออะไรนะครับเราก็จะสามารถที่จะใช้เหตุและผล ในการดับ สิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์นั้นนะครับ แต่มันอาจจะดับได้เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับ นะ รวมไปถึงสุขด้วยเช่นกันนะครับสุขที่เกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นสรุปแล้วไม่มีอะไรยั่งยืนเลยนะสุขทุกข์ปะปนกันไปนะครับเพียงแค่ตัวเรามีความเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เข้าใจในปัจจุบันนี่แหละครับปัจจุบันขณะเนี่ยนะครับอดีตเป็นสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้แต่ปัจจุบันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะกำหนดและก็ทำได้เพราะฉะนั้นทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับในเรื่องของอนาคตก็ไม่ต้องไปกังวลมันนะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น นะครับแต่ปัจจัยใจสำคัญกับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นนะครับ มันเกิดมาจากวันนี้ครับก็คือปัจจุบันนั่นเองนะครับ <coughs> วันนี้ก็ ขออวยพรนะ ก็ขออำนาจนะครับตัวผมไม่มีอำนาจอะไรใดๆทั้งสิ้นอยู่แล้วนะครับเราเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันนะครับก็ขออวยพรให้นะครับด้วยอำนาจของคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับอวยพรให้กัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านนะครับนะ มีสุขภาพพลานามัยที่ดีนะครับคิดหวังสิ่งใด อยากจะประสบความสำเร็จในด้านใดก็จงใช้ความเพียรความพยายามและเหตุผลจากมีการมีความเพียรความพยายามนั้นขอให้ทุกคนทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับสำหรับวันนี้ มาทักทายทางช่องโซเชียลนี้นะครับ ไม่นานนะครับแล้วก็ตอนนี้ตัวผมเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางไป ถวายเพลพระคุณเจ้านะครับที่วัดใกล้ๆบ้านนี่แหละนะครับนะ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะครับนะ คิดหวังสิ่งใดอยู่นะครับ ที่ต้องการที่จะให้สำเร็จนะครับต้องมีพื้นฐานนะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องของความรู้มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับเราอยากได้สิ่งใดเราก็ต้องพยายามทำสิ่งนั้นแต่การที่เราจะทำสิ่งนั้นนะครับโดยไม่มีความรู้เลยขาดความรู้เลยนะครับมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วมันไม่ใช่ เหตุและผล ที่ควรจะเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นพุทธศาสนิกชนนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดนะครับทุกศาสนานะครับสอนให้คนเป็นคนดีทั้งนั้นและก็สอนในเรื่องของจิตใจในการที่จะมุ่งเน้นในการดำเนินชีวิตนะครับก็ต้องมีพื้นฐานนะอยากได้สิ่งใด ผลลัพธ์ไม่ทรยศต้นเหตุครับนะวันนี้เราสร้างเหตุดีเดี๋ยวผลลัพธ์ก็ออกมาดีเองเช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับเดินทางด้วยความปลอดภัยใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับสวัสดีครับ